ขอบคุณนะครับจากรอบเมื่อกี้ของขวัญ โอ้โหชิ้นแปลกๆเลยจากคุณพี่เท่าแก่น้อยพี่ตั้ม ผมจำชื่อผิดหรือเปล่าขออภัยนะครับแล้วก็พี่นภา คุณหัวใจ อีกหลายๆท่านเลยจากรอบที่แล้วอ่ะ วันนี้มีไลฟ์ครับ ตามน้องนุ่นมา ออกไปติ้งก่อนนะเดี๋ยวกระหูแม่ขอบคุณครับแม่ รักรักรักลุงขอบคุณครับ อ้าวนี่ไงพี่ตั้ม ผมทานอาหารพวกกินคีนผักสลัดถั่วๆครับ พี่เท่าแก่เล็กพี่ตั้มครับโหพี่ รู้จักกัน เป็นกัลยาณมิตรที่ดีมากๆเลยครับพี่ โอ้เอ็นดูลุงขนาดนี้เลย แล้วแต่เลยครับ ว้าว ว้าว ลุงถึงงานแล้วครับพี่สุ คุณการ์ตูนขอบคุณครับ วันนี้เล่นที่สุพรรณครับแคมป์48อะไรอะครับ หนูมาเมื่อวานไปป่วนอยู่กับพี่โยนมา <laughs> สวัสดีครับท่านโจ้โอ้โหขอบคุณครับลุงสะดุ้งหรือ ลุงจะสะดุ้งหรือติ้งดี <laughs> ขอบคุณคุณกินถั่วหิมะ อีกหนึ่ง เขาเรียกเม็ดมะม่วงลุงรู้แล้วครับพี่ ใครๆก็รักลุงเพราะลุงเป็นคนน่ารัก ขอบคุณครับ คุณมอมมี่สุพรรณสวัสดีครับขอบคุณคุณยายครีมครับ แดดออกอีกแล้วฝนไม่ตกหรอก ฝนไม่ตกหรอกครับ คุณ นุทากรนุทกอมอะไร ฝากรางวัล ฮะ โห เกรงใจยังเลยฝากรางวัลผมด้วยครับ ขอบคุณที่เมตตาลุงนะครับ ขอให้เจริญเจริญนะครับ สีเสื้อสวยสวัสดีครับพี่อุ้มกัน พี่อุ้ม คุณ ไดมอนด์ฝนไม่ตกครับ ถึงงานแล้วครับ ขอบคุณดอกกุหลาบนะ ขอบคุณคุณน้ำทิพย์ ยายครีม โหน้ำท่วมเหรอ โหพี่ ขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่ขอให้เจริญเจริญนะครับพี่ตั้มเท่าแก่เล็กเนี่ย ติ้งในด้อมนะคะโอ้ขอบคุณครับ น้ำท่วมขอให้ปลอดภัยนะครับ โหคุณการสัสีตื่นเต้นไปกับลุง เด็ดพ่อหล่อจัง ลุงมีติ้งครับ ขอใจก็ขอบคุณมากๆเลยอ่ะ เอาตรงๆตามมาจากดราม่าแม่น้ำหนึ่งครับ ขอบคุณที่เข้าใจ ขอบคุณที่เข้าใจผมนะครับ พี่ ที่ไม่มีของขวัญนะ เจ๊ก้อยไม่เป็นไรเลยครับขอให้ก๋วยเตี๋ยวขายดีๆด้วย ให้ดังที่สุดในชลบุรีเลยก็ได้ครับ ขอบคุณครับยายครีมสวัสดีพี่ขอบคุณพี่นาดาครับ ขอใจขอบคุณมากๆสวัสดีครับคุณเล็ก ขอบคุณที่เข้า ลุงจำหนูไม่ได้ไงโอ้โหจำไม่ได้อีกแล้ว ลุงเรามาเจอกันครบ3 เดือนนะนะ ทำไมจะจำไม่ได้อะกันอยู่ในด้อมอะทำไมจะจำไม่ได้อะ